เรียกได้ว่าทะเลเดือดกันเลยค่ะ พระเอกดังโชว์แซ่บสู้แดดล่ำบึกงานนี้จนลืมมองหน้าเลยค่ะ ชีวิต happy lucky in game แถมยัง lucky in love สุดๆค่ะสำหรับพระเอกดังแบงค์ธิติ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ขยันมากๆทั้งงานในวงการไหนจะธุรกิจร้านกาแฟที่ใช้เงินลงทุนเกือบถึง สิบ ล้านบาท โดยมีหวานใจพิมฐา ฐานิดาคอยให้กำลังใจและคำแนะนำเป็นอย่างดีค่ะ ถึงแม้จะงานหนักแค่ไหนแต่เรื่องรูปร่างเรื่องสุขภาพหนุ่มแบงค์ก็ยังใช้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆของชีวิตค่ะ ล่าสุดทำเอาไอจีแทบแตกกับเซตภาพถอดเสื้อหุ่นล่ำซิกแพคเป็นมัดๆ เฉิดฉายออร่าริมหาดออสเตรเลียพร้อมแคปชั่นว่าช่วงนี้อากาศร้อนแท้ ช็อตนี้บอกเลยว่าสาวน้อยสาวใหญ่เลือดกำเดาแทบพุ่งค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันเลยค่ะ